กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยรวมทั้งต่างประเทศที่กำลังเข้ามาติดตามและก็รับชมช่องของสมัย อาจจะมีเห็นสมัยดุลแล้วเนาะเพราะว่าบิได้สู้ลงคลิปนะทุกคน มื้อนี้สมัยก็พาพี่พาน้องลงมาไปหาป่านะ เราจะไปอัน ไล่มองทุกคนมามื้อนี้เราก็มากับบ่าวสุรินทร์สองคนแต่บ่าวสุรินทร์นั้นลงก่อนแล้วนะ เดี๋ยวเราไปติดตามเพิ่งน้ำเดียวเลยทุกคนว่าเราได้หรือบ่ เรากะว่าจะหาปลามาเผานะ กินปลาเผาสดๆทุกคน ไฟก็คือทางหลังนะสมัยอันดังไว้แล้วทุกคน แต่ว่าปลานี่เรายังทันได้ลงนะ <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นน้ำเดียวนะว่ามันละได้หรือไม่ได้นะทุกคน หนองที่เราจะลงกะกว้างเติบทุกคน แต่หาปลามันก็เยอะแยะแน่นะเพราะว่าน้ำกว้าง ปีนี้หนองนี้สมัยกะลงเธอทำอีทที่ทุกคน ไม่ได้ซื้อมาลงนะ เพราะว่าน้ำหลายมันก็บิจะได้ไปเลยเนาะ ทางเบาสุรินทร์เพิ่นก็ลงก่อนทุกคน ถือบ่ สมอย ป่าหนาวบ่เนาะ <laughs> เปลี่ยนป่าจากตู่ทุกคน ลมพัดพูดอยู่ อันมักกะลิงนะไปเถอะแล้วซะ <coughs> บ่ น้อยข้ามก็มีหา ได้ป่าคนยังลูกตำหลังทุกคน เบิ่งก่อนมันเป็นตะไดบ่ คือเห็นป่าดองจักตูเลย โลกน้ำนะ ลงไหลป่าปะ หนาว โอ้ยหนาว ไปหมดละก้อย ป่าเพิ่น สมอยบัดนี้
เนี่ย
มีอยู่บ่ คือปลากะหาก็ได้ตัวหนึ่งนะทุกคน ปลาปะ นี่ ไม่เห็นทื่อนี่ โอ้โห หนาว บ่มีปลา บ่มาน ไปหมด
นี่ไอ้เห็นแล้วตัวนี้
ฮะ อ้าว เจ้าเอาไม่แย้งนี่นะ ถืออีกแล้ว อ้าว ปลาป้าใหญ่เต็มนะ
สองตัวได้ตัวหนึ่ง เออ
ยังไม่ขี้โปด
นี่ทำมันได้นี่
เอ้าตัวตัวนี้คือเป็นเท่านี้ใช่เบี้ยง
มีเถิง ซึ่งสองตัวนั่นดี แล้วตัวหนึ่ง
เออเออ คือมองเยอะอ่อนเนาะมองชั้นเดียว
ตัวหนึ่งอยู่นี่
นะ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  ปุดไปพร้อม ตัวน้อยอยู่นะตัวนี้ ไหลก่อน ดีๆปุดไปเลย เออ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 
อืม
ได้สี่ตัวแล้ว เฮากะย้ายบอนเซอร์ทุกคน บนนี้เลิก น่ะป่ากำลังลุดๆอยู่ แต่มันมีทึกมองไปเลยนะ นานทึกแล้ว <laughs> คือมีเอาอันนี้ลงไป
พอแล้ว
ฮึเรียบร้อย
ยิกหู
ยังละฟู ท่านยิกหูมันยังละฟู สมัยลงไม่ได้นะตัวนี้มันเลิก <laughs> หนาว คือมองลิฟต์นะแถวๆนี้ ลิฟต์ก็ไหม
หลุดเลย
รู้ละ มองอ่อนนะ ได้หยอนอยู่เลย ป่าเห็นหลายอยู่เลยทุกคน หืม มันจักได้จักผืนเนาะ ยงแยงยงแยง ห่านต่ำแห้งอะไร ห่าน ลงไปก่อน <laughs> หายันเอาไม่ได้ <coughs> มองอ่อนอย่ามันหลุด บิลงเด้อถ้าเก็บ นี่ได้แล้ว
ไปไปไป
<laughs> แหลน <laughs> การเนอะ ที่ยิงโหน้ำไปเห็นเลย ถืออีละ อย่าลงดิ <laughs> อย่าลง <laughs> เอ๊ะ วินโหเลยเหรอ คืออีละ คือยงแยงยงแยง อึบตัวนี้ตัวใหญ่ ถืออีละ กำลังโมนทุกคน
โอ้ยหลุด
เออ โอ้ย ตกปลาเหล่าฟ้านั้นโลด เออจึงหาเห็น เห็นละ โอ้ย เอ็ดลำบากเลย <laughs> ตกอยู่หลุมขั้นผาย อึบอึบอึบ โอ้ซักเกเด้ลงพุ่น สองแล้วเนาะ
คนมันมานะนะ
เบิ่งดูดัง <laughs> ปึ่งอะ จังไรลงน้ำเดาะนี่ ลงเด้อ น้ำเลิก ปลาเฮาก็คือได้หลายเติบนะทุกคน มีแต่ปลาป้าทั้งนั้น วันนี้เฮาก็จะฮื้อหม้องแล้วก็พาเดียวขึ้น เผาปลากินแล้วก็มือนะทุกคน ส่วนเหลือที่เหลือนะก็เอามือกินแรงนี่เนาะ ปลาถือหมองอีกสองตัว อันนี้โปดทุกคน อืมออกแล้วจูนะ จากหนาว วันนี้เราจะเผาป่าก็ เฮ็ดรุ่นเผาแล้วเด้ เอารุ่นได้กินไหวเลย ปลาเผา <laughs> ปลาเผาขี้เถ้า ปลาเฮากระซุกนะทุกคน ปลาเผาเลยนี่ เดี๋ยวจะเอาไปกินก่อน กินข้าวนี่ กินง่ายโดน แจ่วกับบิมี่นะ นี่จะห่อข้าวมาไม่ได้ถือแจ่วนะ